สายวัดปลอม
ขอดูหน่อยดิ
วัดละเอวเล็ก คุณพระเอว21
จะบ้าตาย
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ดูพุงอันนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป เฮีย เอว18ครึ่ง
สายตี
คุณพระ สายวัดปลอมไม่ใช่ ดูมาที่เอวก่อน อ่ะกดเลยนะ
ไม่เห็นนะ
คุณพระเอว25ซูมออกมา
25คงไม่ใช่มั้ง
ซูมออกมาซูมออกมา ซูมออกมา
อ่า
อ่ะพอ
แล้ว
พอ
เอ็ดมันโกหก
ฮะเอว31ไหนดูดิ
โกหก
มันโกหก
ใส่ร้ายมันโกหก
จริงๆเอวเท่าไหร่
หา40แล้วมั้ง
สายวัดปลอม สายวัดที่แท้จริงคือต้องอันนี้นะคะ นี่อันนี้ค่ะ ไม่ใช่21หรออันเมื่อกี้นะคะเอว